ช่วยแก้อาการปวดหลังปวดเอว ปวดต้นคอ ไมเกรน ท้องผูก นิ้วล็อก และอีกสารพัดโรค จนได้รับการรับรองจากสำนักโรคติดต่อใหม่ กรมการควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขแล้วค่ะ ในแง่ของการเป็นเครื่องมือเพื่อสุขภาพ จนหลาย ๆ โรงพยาบาลก็รับไปจำหน่ายด้วยค่ะ และเจ้าของไอเดียวันนี้ก็คือคุณลุงแสวงบุญชัยเดช คุณลุงอายุ 79 ปี แต่ว่ายังแข็งแรงและก็คล่องแคล่วคนนี้นั่นเองค่ะ เพราะว่าไอเดียที่เราจะพามาชมในวันนี้ เป็นเรื่องราวของการทำเครื่องมือสำหรับต่อสู้กับโรคร้าย อย่างเก้าอี้มหัศจรรย์ของคุณลุงแสวงค่ะ
บรรพบุรุษของผมคือเป็นคนชาว คนจีนแล้วก็ท่านเป็นหมอตำบล นะฮะเป็นหมอยาหมอรักษา ก็ เก้าอี้ตัวนี้ก็ หาท่านได้ใช้นะทำใช้ในตระกูลของเราโดยที่ท่านไม่ได้จำหน่าย เช้าขึ้นมาทุกเช้าเนี่ยผมจะ เดินไปออกกำลังใส่บาตรเดินผ่านกองขยะไปเจอเศษไม้เศษอะไรก็วันหนึ่งซื้อ ถือมาได้ดุ้นสองดุ้น ก็มาเก็บแล้วมาคิดว่าไอ้ไม้ตัวนี้ถ้าเรามารวมกันเข้า หลายๆชิ้นแล้วเรามาประกอบเป็นทำเก้าอี้แบบรุ่นอากงรุ่นกงรุ่นปู่ใช้ ก็คงจะได้ประโยชน์กับสังคม
เก้าอี้สุขภาพที่คุณลุงแสวงลงมือสร้างขึ้นมานั้น คือภูมิปัญญาของชาวจีน ที่มีลักษณะเป็นเก้าอี้ไม้เตี้ยๆประจำบ้าน ใช้สำหรับยืนบนแผ่นไม้ที่ปรับให้เอียงขึ้นราว 45-50 องศา ซึ่งช่วยแก้อาการปวดหลังปวดเอว ปวดต้นคอ ไมเกรน ท้องผูก นิ้วล็อก และอีกสารพัดโรค จนได้รับการรับรองจากสำนักโรคติดต่อใหม่ กรมการควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขแล้วค่ะ ในแง่ของการเป็นเครื่องมือเพื่อสุขภาพ จนหลาย ๆ โรงพยาบาลก็รับไปจำหน่ายด้วยค่ะ
คือขั้นแรกขึ้นไปยืนในลักษณะท่า รูปตัววีนะฮะอยู่กึ่งกลางเก้าอี้จะหายใจลึกๆสัก 2-3 นาทีแล้วก็เปิดประตูลมประมาณสัก3 นาทีถึง5 นาที ท่าต่อไปป้องกันนิ้วล็อกสะบัดนิ้ว สัก10 ทีปวดหลังนะทำแบบนี้ แล้วบิดไป บิดมา สักข้างละ10 ทีพอท่าต่อไปปวดไหล่ทำท่านกบินนะฮะหงายมือข้างบน คว่ำมือข้างล่างนะฮะ10 ครั้งป้องกันปวดหัวเป็นไมเกรนป้องกันอัมพฤกษ์ทำแบบนี้นะฮะเอียงคอเพื่อจัดกระดูกคอนะฮะและบริหารสายตา ตามองปลายนิ้วและบิดไปนะฮะบิดจนสุด บิดจนสุดแล้วกลับมาที่เก่า ข้างละ5 ทีก็พอ ถ้าจะทำให้ได้ผลที่สุด คือก็ทำ ตอนก่อนอาบน้ำเช้าและก่อนอาบน้ำเย็นวันละ2 ครั้งก็พอถ้าใครขยันหรือมีโอกาสเวลา ก็ทำวันละกี่ครั้งก็ได้
ถึงแม้ว่าปัจจุบันลุงแสวงจะไม่สามารถลงมือสร้างเก้าอี้มหัศจรรย์ได้แล้ว เพราะว่าด้วยปัญหาเรื่องสายตา แต่ภูมิปัญญานี้ก็ได้รับการสืบทอดไปสู่ลูกศิษย์ของคุณลุง ผ่านการส่งมอบจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ จากเศษไม้เล็กๆข้างถนนจะกลายเป็นเครื่องมือเพื่อสุขภาพสำหรับคนทุกเพศทุกวัยนะครับลุงแสวงก็ทำให้เราได้เห็นถึงการใช้ประโยชน์จากสิ่งของรอบตัวเราแล้วนะครับแล้วสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับเชนแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าพร้อมไอเดียดีๆเช่นเคยนะครับตอนนี้ส่งหน้าที่กลับให้พี่เอกและพี่ดาวที่สตูกันเลยจ้ะบ๊ายบายครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับโง่จูจู